เอาละครับ วันนี้พามาดูหิ่งห้อยที่บ้านสวนนวลตานะครับ วันนี้ถือว่าเยอะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้กระตุ้นพวกมันนะฮะ ตอนนี้ หิ่งห้อยกำลังเกาะอยู่บนต้นลำพู ผมจะกระตุ้นพวกมันให้มันบินลงมาหา เห็นไหมครับ มันเริ่ม เยอะมากยิ่งขึ้น เยอะมากยิ่งขึ้น แล้วมันก็จะลงมาหาเรา เดี๋ยวผมจะจับให้ดูสักตัวนะครับ ลงมาแล้ว มันก็จะบินเข้ามาหาผม